ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก หก ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวลบทที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนางพญาแมลงยักษ์จิตวิญญาณของนางพญาถูกเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานบีบไว้ในกำมือจนหยุดเคลื่อนไหว อย่างไรก็ตามร่างกายของมันยังคงพยายามส่งสัญญาณสุดท้ายออกมาด้วยคลื่นความถี่ยาว ต่อมาเหล่าองครักษ์รอบตัวที่รอดชีวิตจากเงื้อมมือของเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานจู่ๆก็ยอมพ่ายแพ้ที่จะปกป้องนางพญาเอาดื้อๆพวกมันกระจัดกระจายออกไปโดยไม่คิดหันหลังกลับมามองเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานขณะที่กำลังหลบหนีเปลือกแข็งสีทองบนร่างกายหลุดออกแล้วเปลือกแข็งใหม่ที่แข็งแกร่งกว่างอกขึ้นแทนที่ร่างกายส่วนล่างอวบอ้วนขึ้นทั้งยังมีเขาบิดเบี้ยวคล้ายมงกุฎอยู่บนศีรษะ มันกลายร่างเป็นนางพญาองค์ใหม่อย่างรวดเร็วไม่มีลูกเล่นอื่นแล้วหรือไง เทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานตกตะลึงครู่หนึ่งแต่เขาก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วมือนั้นคว้าอดีตจิตวิญญาณของนางพญาแมลงเอาไว้ก่อนจะกวัดแกว่งดาบและหอกด้วยมืออีกข้างหนึ่งเมื่อดาบและหอกชี้ออกไปลำแสงสีทองนับไม่ถ้วนถูกปลดปล่อยออกจากคมดาบสังหารผู้ที่พยายามหลบหนีในทุกทิศทางถูกบดขยี้จนกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยทันที อย่างไรก็ตามแมลงองครักษ์เหล่านี้ก็ยังมีจำนวนมากและดูเหมือนว่าพวกมันจะใช้แมลงต่ำต้อยตัวอื่นเป็นเกราะป้องกันแต่อย่างไรก็มีเพียงจำนวนน้อยที่หนีรอดไปได้ เทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานก้าวไปด้านหน้าหันศีรษะมองไปยังนางพญาแมลงที่อยู่ด้านหลังและไม่ได้ไล่ล่าติดตามแต่เขาใช้ฝ่ามือที่ของผู้ก่อตั้งปกคลุมท้องฟ้าทั้งผืนเอาไว้ก่อนจะปิดกั้นเส้นทางของแมลงองครักษ์ทั้งสองสามตัวที่พยายามหลบหนีฝ่ามือกว้าง จับได้แล้วพลังงานไร้ลักระเบิดออกจากฝ่ามือบดขยี้แมลงทั้งหมดยกเว้นนางพญาตัวเดิม เทพเจ้ายักษ์ผู้ก่อตั้งถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ในขณะนั้นเองก็พบว่าฝูงแมลงที่ถูกทิ้งโดยนางพญาเมื่อครู่นี้ได้หลบหนีกระจัดกระจายออกไปและแมลงพิเศษก็เริ่มกลายพันธุ์กลายเป็นนางพญาตัวต่อไป แน่นอนว่าอัตราการกลายพันธุ์ของพวกมันต่ำกว่าองครักษ์ส่วนตัวของนางพญาตัวก่อนหน้านี้มากแต่หากปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปเช่นนี้หลังจากผ่านไปไม่กี่ปีเป็นไปได้สูงที่พวกมันเหล่านี้จะกลายเป็นนางพญาตัวใหม่ ถึงเวลาจบเรื่องนี้แล้วร่างของไปชิวหอรานพุ่งทะยานออกจากหุ่นกลเทพเจ้ายักษ์ก่อนจะปลดปล่อยปราณกระบี่ไร้สิ้นสุดออก แมลงเช่นพวกเจ้าจะไปได้สักเท่าไหร่เชียวปราณกระบี่สีขาวพิสุทธิ์นับไม่ถ้วนเปรียบเสมือนกระสุนยุทธภัณฑ์ที่แม่นยำที่สุดในโลกมันวาดเส้นทางการบินภายในห้วงความว่างเปล่าก่อนจะสับฟันร่างกายของแมลงพิเศษทุกตัวอย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามแมลงก็ยังคงหลบหนีอย่างต่อเนื่องในระหว่างการหลบหนีท้องของแมลงบางตัวขยายใหญ่และอวัยวะสืบพันธุ์ที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นมาก่อนที่ไข่พิเศษจะเริ่มผสมกันอยู่ภายในร่างกายของมัน ยังไม่จบอีกไปชิวหอรานเริ่มขุ่นเคืองเขาเรียกวารีศาสตร์กระจ่างฟ้าออกมาพร้อมกับเหวี่ยงมันออกไปอย่างรุนแรง ก่อนจะสังหารแมลงมากมายนับไม่ถ้วนในกระบวนท่าเดียวแมลงเหล่านั้นร่วงหล่นสู่สายธารแห่งความว่างเปล่าและถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในทันทีอย่างไรก็ตามพวกมันมีจำนวนมากเกินไปจนเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายไปทั่วทุกทิศทางภายในห้วงความว่างเปล่าคราวนี้ไปชิวหอรานไม่อาจกวาดสายตามองทั้งหมดได้และจำเป็นต้องปล่อยให้แมลงจำนวนมากหนีไปอย่างอับจนปัญญา หนีเก่งนักนะไปชิวหอรานถอนหายใจออกอย่างช่วยไม่ได้เมื่อเผชิญหน้ากับแมลงที่บินหลบหนีเข้าสู่โลกวัตถุไร้นาม เขาจัดการควบคุมเทพอาวุโสก่อสร้างรากฐานเพื่อจัดการกับจิตวิญญาณของนางพญาแมลง ยังไงก็สามารถจับกุมอดีตนางพญาตัวนี้ได้ก็ไม่เลวนัก จุลภาคโอ้ร่างกายของแมลงพวกนี้มีโครงสร้างเช่นนี้นี่เอง ไปชิวหอรานกลับมาที่แนวปราการป้องกันของชาวนครสวงสวรรค์อย่างเงียบๆและเขาบังเอิญเห็นว่าจื้อเซียนกำลังยุ่งวุ่นวายกับซากศพของแมลง แขนหุ่นกลของมันมีใบมีดคมปลาปิดเอาไว้และกำลังผ่าลำตัวของแมลงยักษ์สีดำตรงหน้า เมือกสีน้ำเงินทะลักออกมาพร้อมส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ทั้งยังมีสิ่งแปลกปลอมออกมาจากรอยฉีกขาด ของเหลวที่ไหลออกมีฤทธิ์กัดกร่อนสูง เมื่อฝ่ามือของหุ่นกลจื้อเซียนสัมผัสก็จะมีไอความร้อนพวยพุ่งออกมา แต่จื้อเซียนไม่คิดสนใจเรื่องเหล่านั้น เขายิ่งเปิดแผลให้กว้างขึ้นและพยายามจะมุดศีรษะเข้าไปด้านใน เจียงหลานและหลีจินเหยายืนอยู่ด้านข้างมองดูการกระทำของเขาด้วยสีหน้าขยะแขยง แม้แต่เจียงหลานที่ชื่นชอบแมลงมีพิษก็ยังอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเมื่อเห็นการกระทำของจื้อเซียน เจ้ามันน่ารังเกียจ ไปชิวหอรานเดินตรงเข้าไปพร้อมเหวี่ยงขาเตะจื้อเซียน ศีรษะของจื้อเซียนหลุดออกจากช่องท้องของแมลงทันที เมือกสีน้ำเงินเคลือบใบหน้าของเขาเอาไว้ เวลานี้เขากลิ้งหลุนหลุนไปกับพื้นหลายตลบ จากนั้นยืดตัวขึ้นโดยไม่สนว่าศีรษะของตนโดนกัดกร่อนไปมากเพียงใดแล้วกล่าวถาม ฮ่าฮ่าตาเฒ่าไปกลับมาแล้วหรือ แมลงพวกนั้นละอยู่ที่ใด ข้าขับไล่มันไปแล้ว ไปชิวหอรานถอนหายใจ เจ้าล้มเหลวในการสังหารพวกมันให้สิ้นซาก เมื่อได้ยินเช่นนี้ทั้งสามรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย มันยากมาก หลีจินเหยาพึมพำ แม้แต่อาวุโสชิวหอรานยังไม่สามารถกวาดล้างแมลงเหล่านั้นได้หมดสิ้น จากการค้นพบของมหาเทพหุ่นกลแมลงเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ตราบใดที่บุคคลสำคัญถูกจับกุมส่วนที่เหลือจะสูญสลายไปหรือไม่ พวกเราทุกคนคาดเดาผิดแล้วมันเป็นเพียงแมลงกลุ่มเล็กๆ ไปชิวหอรานกล่าวตอบ ระหว่างไล่ล่าข้าจับกุมนางพญาของพวกมันได้ หรือจะเรียกว่าอดีตนางพญาก็ได้สิ่งนี้ทำให้เหล่าองครักษ์ของพวกมันเริ่มวิวัฒนาการร่างกายเป็นนางพญาแมลงทันที หลังจากที่ข้าสังหารพวกมันหมดสิ้นแล้ว เหล่าแมลงพิเศษก็เริ่มวิวัฒนาการเป็นนางพญาแมลงอีกครั้ง ข้าจึงสังหารพวกมันอีกแล้วจากนั้นแมลงธรรมดาบางตัวก็เริ่มกลายพันธุ์ ฟักไข่และเพาะพันธุ์แมลงพิเศษออกมาจากร่างกายของพวกมัน จำนวนของแมลงพวกนี้มากเกินกว่าจะจินตนาการ และพวกมันวิ่งหนีไปทุกทิศทางจึงไม่อาจไล่จับได้ นอกจากว่าข้าจะทำลายสายธารแห่งความว่างเปล่าและโลกวัตถุใกล้เคียงนับไม่ถ้วนเพื่อจัดการมัน เช่นนี้จึงต้องยอมให้มันหนีไปอย่างช่วยไม่ได้ อย่ากล่าวโทษตนเองเลย หลังจากรับฟังคำพูดของไปชิวหอรานแล้ว เจียงหลานเตะบ่าของเขาเบาๆ ท่านพยายามเต็มที่แล้ว ไม่ว่ายังไง ไปชิวหอรานทอดสายตาออกไปพร้อมกล่าวว่า ข้าก็สามารถจับอดีตนางพญาไว้ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการค้นคว้า แมลงเหล่านั้นถูกทำลายโดยพวกเรา และโลกที่ด้านล่างของสายธารแห่งความว่างเปล่าถูกกลืนกินโดยพวกมัน น่าจะมีศัตรูตามธรรมชาติของพวกมันอยู่ภายในห้วงความว่างเปล่าที่ไกลออกไป เป็นไปไม่ได้ที่มันจะกลับมาในระยะเวลาสั้นๆ เรายังพอมีเวลาศึกษาหวังว่ามหาเทพหุ่นกลจะสามารถหาทางกำจัดแมลงพวกนี้ได้ในเร็ววัน เพราะมีวิธีชัดเจนที่แมลงเหล่านี้สามารถสื่อสารถึงกันได้ นั่นย่อมหมายความว่าพวกเราจะสามารถกำจัดพวกมันทั้งหมดได้เช่นกัน เจียงหลานครุ่นคิด ข้าศึกษาแมลงมาแล้วมากมายมันยากมากที่จะจับสิ่งเล็กๆเหล่านี้ที่กระจัดกระจายตัวออกไป แต่ตราบใดที่เราเข้าใจวิธีการสื่อสารของพวกมัน มันก็จะง่ายขึ้นหากต้องการจับกุม อืม นั่นคือสิ่งสำคัญ ไปชิวหอรานพยักหน้า เพื่อไม่ให้เสียเวลาข้าจะส่งแมลงตัวนี้ให้กับมหาเทพหุ่นกลโดยเร็วที่สุด ข้าไปด้วย จื้อเซียนได้ยินเช่นนั้นรีบกล่าวแทรกขึ้นมา ไปด้วย ให้ข้าไปด้วยเถิด ให้ข้าดูว่านางพญาแมลงหน้าตาเป็นอย่างไร บทที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ไปโม่เซวี่ยอเปลี่ยนไป แมลงยักษ์เหล่านั้นหวาดกลัวต่อกลิ่นอายของไปชิวหอรานและผู้ก่อตั้งที่ถูกเขาควบคุม แม้แต่นางพญาองครักษ์และแมลงบัญชาการระดับสูงยังถูกกวาดล้างหมดสิ้นในการต่อสู้ครั้งนี้ อาจจะต้องใช้เวลาหลายปีเพื่อฟื้นฟูกองกำลังใหม่ ตราบใดที่ระบอบการปกครองของชาวนครสวงสวรรค์รักษาแนวป้องกันและมีความรอบคอบเสมอแมลงเหล่านั้นจะไม่สามารถโจมตีได้อีกในช่วงเวลา สองสาม ทศวรรษ ปัญหาเดียวคือเพื่อที่จะวิวัฒนาการและเพิ่มจำนวนอีกครั้งแมลงเหล่านี้จะต้องบุกเข้าโลกวัตถุใบใหม่เพื่อจัดการกับสิ่งมีชีวิตภายในโลกใบนั้นอีกครั้งและสถานการณ์ปัจจุบันแม้แต่ไปชิวหอรานก็ไม่ทราบว่าแมลงเหล่านี้เข้าสู่โลกไหนบ้างดังนั้นครั้งต่อไปจึงจะกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างมหาเทพหุ่นกลโลกแห่งเซียนและเผ่าพันธุ์แมลงห้วงแห่งความว่างเปล่า หลังจากนี้ยิ่งนักค้นคว้าของมหาเทพหุ่นกลถอดรหัสการสื่อสารของแมลงและพัฒนามาตรการรับมือได้เร็วเท่าไหร่โลกก็จะยิ่งประสบปัญหาน้อยลงเท่านั้น ดังนั้นไปชิวหอรานและคนอื่นๆจึงไม่แม้แต่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองของชาวนครสวงสวรรค์พวกเขาตรงไปที่สถานทดลองของมหาเทพหุ่นกลก่อนจะทิ้งร่างของจื้อเซียนและจิตวิญญาณของนางพญาแมลงให้กับเล่อเจิ้งเทียนและมหาเทพหุ่นกล คราวนี้แม้แต่เจียงหลานก็อาสาอยู่ช่วยเหลืองานค้นคว้าในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งที่ได้รับการยอมรับจากอาวุโสระดับสูงแห่งแดนเซียนและความเชี่ยวชาญอันดับหนึ่งในด้านพิษของเจียงหลานก็อยู่ในระดับสูงเช่นกันปกติแล้วนางมักจะเล่นกับแมลงมีพิษบนโลกเซียนเสมอดังนั้นนางจึงช่วยค้นคว้าลักษณะของแมลงมากมายได้ หลังจากกล่าวลาเจียงหลานแล้วไปชิวหอรานพาหลีจินเหยาออกจากสถานทดลองเพื่อกลับบ้านในขณะที่เจียงหลานและคนอื่นๆกำลังศึกษาร่างของนางพญาแมลงยักษ์ไปชิวหอรานก็วางแผนจะทำการใหญ่ด้วยเช่นกัน การทะลวงสู่ดินแดนถัดไปหลังจากขอบเขตซากปรักหักพังหวนคืนค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นและในครั้งต่อไปเขาวางแผนที่จะหาเวลาเพื่อศึกษาขอบเขตนี้อย่างแท้จริง แม้เขาจะไม่สามารถฝึกฝนได้แต่เจียงหลานซึ่งมีขอบเขตการฝึกฝนสูงสุดและหลีจินเหยานั้นมีพรสวรรค์มากล้นจึงมีความหวังว่าจะสามารถก้าวผ่านขอบเขตถัดไปของซากปรักหักพังหวนคืนหรืออีกชื่อหนึ่งคือขอบเขตทำลายล้างภายในไม่กี่พันปี และจักรพรรดิเซียนอย่างเล่อเจิ้งเทียนและเซียนหงเฉินก็สมควรที่จะหาโอกาสเพื่อบุกทะลวงขอบเขตจักรพรรดิเพื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตซากปรักหักพังหวนคืนด้วยเช่นกัน ในเวลานั้นผู้ฝึกตนเหล่านี้จะสามารถเป็นเสาหลักของโลกแห่งเซียนได้ง่ายดายไปชิวหอรานจะไม่ต้องรับผิดชอบปัญหาใดๆของพวกเขาอีกและจะมีเวลาเพื่อฝึกฝนขั้นของตนเองโดยเร็วที่สุด ทว่าก่อนหน้านั้นเขาต้องกลับบ้านและพูดคุยกับซูเซียงเสวิยอและคนอื่นๆก่อนที่จะสรุปเรื่องราวต่างๆและมุ่งสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง กลับมาที่ลานเล็กๆของสำนักเหอฮวนก่อนที่ไปชิวหอรานและหลีจิงเหยาจะเปิดประตูทันใดประตูถูกผลักออกอย่างแรงเวลานั้นมีเด็กตัวน้อยผมสีขาววิ่งออกจากประตูอย่างตื่นตระหนกร่างของเขากระแทกเข้ากับขาของไปชิวหอรานอย่างแรง โอ้ยเด็กน้อยล้มลงพร้อมกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อเห็นเด็กตัวน้อยนี้หลีจิงเหยาก้าวไปด้านหน้าพร้อมกับพริบตาที อะนางอุทานอย่างประหลาดใจลูกสาวใครหนอน่ารักน่าชังนัก ไปชิวหอรานมองสาวน้อยขึ้นลงเส้นผมสีขาวแต่ดูไม่แก่ตรงกันข้ามกลับดูบริสุทธิ์ราวกับหิมะดวงตาแดงเล็กน้อยมีน้ำตาเปรอะเปื้อนทำให้ผู้มองเห็นรู้สึกเอ็นดู ต้องยอมรับว่าสาวน้อยผู้นี้น่ารักยิ่งกว่าซี่เซียงเมื่อครั้งเยาว์วัย ไปชิวหอรานถอนหายใจพร้อมรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเด็กคนนี้เหตุใดจึงคุ้นตานัก เสียงพึมพำของแม่นางน้อยดังขึ้นเห็นได้ชัดว่าหลีจิงเหยารู้สึกถึงความผิดปกติบางสิ่ง ในเวลานี้เด็กตัวน้อยที่นั่งอยู่บนพื้นเงยหน้าขึ้นทันทีที่มองเห็นไปชิวหอรานและหลีจิงเหยารอยยิ้มพลันปรากฏบนใบหน้าและพุ่งเข้าไปกอดขาของไปชิวหอรานไว้แน่น ท่านพ่อพ่อไปชิวหอรานและหลีจิงเหยาอุทานพร้อมกันสายตาของแม่นางน้อยแปรเปลี่ยนในขณะที่ไปชิวหอรานกล่าวด้วยน้ำเสียงเลื่อนลอย เด็กน้อยเจ้าไม่สามารถตะโกนเรียกหาผู้ใดว่าบิดามั่วซั่วได้มันอาจก่อให้เกิดเรื่องร้ายเอ๊ะเดี๋ยว เมื่อมองเด็กตัวน้อยตรงหน้าในที่สุดเขาก็ตระหนักถึงบางสิ่ง เจ้าคือโมเซวิยอใช่ไปโมเซวิยอพยักหน้าอย่างเจ็บปวด อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ใบหน้าของไปชิวหอรานแดงก่ำเขายกบุตรชายให้ยืนขึ้นตรงหน้าก่อนจะกล่าวถาม ผู้ใดสั่งสอนให้เจ้าแต่งตัวเช่นนี้ไปโม่เซวี่ยอกลั้นน้ำตาเวลานี้เขายิ่งดูน่ารักกว่าสาวน้อยจริงๆเสียอีก ท่านแม่กับพี่หญิง เขากล่าวอย่างรู้สึกผิด ไปชิวหอรานพาลูกชายเดินเข้าไปในลานบ้าน ภายในลานบ้านซูเซียงเสวี่ยอและไปซี่เซียงกำลังพูดคุยบางสิ่ง และเมื่อเห็นว่าไปชิวหอรานกลับมา ไปซี่เซียงก็พุ่งเข้าหาผู้เป็นบิดาด้วยรอยยิ้มยินดี ท่านพ่อท่านเห็นใบหน้าของโมเซวี่ยอหรือไม่ เขาน่ารัก หยุด ไปชิวหอรานตำหนิและเด็กหญิงตัวน้อยตื่นตระหนกจนร่างกายแข็งเทื่ออย่างไม่รู้ตัว นี่เป็นเพราะเทพีซีเหออบรมสั่งสอนเด็กหญิงผู้นี้มากเกินไป นางจึงไม่สนใจคำตำหนิของผู้เป็นบิดา หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปบรรพชนกระบี่คงไม่อาจปกครองนางได้ แน่นอนว่าคราวนี้ไปซี่เซียงเห็นแล้วว่าบิดากำลังโกรธ นางไม่กล่าวอะไรพร้อมกับยืนตัวแข็งทื่อ แววตามองบิดาด้วยความแข็งกร้าวก่อนจะดึงน้องชายของตนไปหาซูเซียงเสวี่ยอ หลีจินเหยาเดินไปด้านหลังไปชิวหอรานพร้อมขยิบตาให้เด็กสาวตัวน้อย เซียงเสวี่ยอ ไปชิวหอรานมองหาภรรยาของตนพร้อมตะโกนลั่น อาชิวหอราน ซูเซียงเสวี่ยอยิ้มให้เขาพร้อมกล่าวถาม กลับมาแล้วหรือ แมลงพวกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนั้นไม่มีปัญหา ขณะไปชิวหอรานกล่าวเขาก็ดึงบุตรชายที่แต่งตัวเป็นเด็กหญิงออกมา เกิดอะไรขึ้น เซียงเสวี่ยอเราไม่ได้ตกลงกันว่าจะสั่งสอนให้โม่เซวี่ยอเป็นบุคคลที่ซื่อตรงตามเพศของตนหรือไร อะไร ซูเซียงเซวี่ยอถอนหายใจยาวเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก่อนจะเผยรอยยิ้มแย้ เมื่อไม่กี่ปีมานี้ แทนที่จะตอบคำถามของสามีนางพลันนึกถึงความขมขื่นก่อนหน้านี้ การได้เห็นโม่เซวี่ยอเติบโตขึ้นทีละน้อย ในฐานะมารดาข้ามีความสุขมาก แต่ข้าบอกท่านแล้วว่านี่คือสำนักเหอฮวน และอาวุโสเหล่านั้นที่ฝึกฝนมาหลายปีสามารถเอาชนะมนต์เสน่ห์ของเขาได้ แต่สำหรับศิษย์ใหม่มันไม่ได้ผล อย่างไรก็ตามโม่เซวี่ยอเป็นเด็กผู้ชาย ข้าจำเป็นที่จะต้องปล่อยให้เขาออกไปเล่นนอกประตูบ้าน จะให้ขังเขาไว้ในห้องมืดเพื่อไม่ให้ใครรู้จักก็ไม่อาจทำได้ ข้าจึงต้องทำเช่นนี้ อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ไปชิวหอรานหยุดอีกฝ่ายชั่วคราวก่อนจะถามว่า มันร้ายแรงถึงเพียงนั้นเชียวหรือ หากท่านไม่เชื่อข้าท่านสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าให้โมเซวี่ยอ แล้วพาเขาออกไปด้านนอกอย่างไรแล้วในฐานะบิดาท่านน่าจะปกป้องเขาได้ ไปชิวหอรานคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้สักครู่ก่อนจะตอบกลับ อืมไปข้างนอกกันข้าไม่คิดจะเชื่อ เขากล่าวคำหนักแน่น สำนักเหอฮวนเล็กๆนี้ข้าปราบปรามลงได้เมื่อพันปีก่อน และข้าไม่เชื่อว่าหลังจากผ่านไปแล้วพันปีข้าจะไม่สามารถจัดการได้ บทที่ห้าร้อยหกสิบสามนั่นตัวอะไร เหตุใดจึงให้บุตรชายข้าแต่งหน้าแต่งตางดงาม แล้วยังเดินไปมากลางลาน นี่มันไม่ถูกต้อง ไปชิวหอรานบอกให้หลีจิงเหยาและซูเซียงเสวี่ยอพาเขาไปล้างหน้าเพื่อจัดการเครื่องประทินโฉมบนใบหน้าออกให้หมดสิ้น เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นชุดของเด็กผู้ชาย และเวลานี้เขาพาบุตรชายออกมายืนอยู่หน้าประตูลานเล็กของสำนักเหอฮวน ทั้งบุตรชายและผู้เป็นบิดากลั้นหายใจก่อนจะมองออกไปที่ประตูลานราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ออกไปเดินเล่น แต่กำลังจะท้าทายสัตว์ร้ายในหมอกหนาทึบ โม่เสวี่ยอ ไปชิวหอรานสูดลมหายใจลึก เจ้าพร้อมหรือไม่ ข้าพร้อม ไปโม่เสวี่ยอกลับเป็นเด็กชายใบหน้าขาวอมชมพูพยักหน้าหนักแน่น เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ค่อยชื่นชอบการแต่งตัวเฉกเช่นสตรีนัก ท่านพ่อข้าพร้อมแล้วเราไปกันเถิด อืมโม่เสวี่ยอไปกัน ภายใต้สายตากังวลเล็กน้อยของซูเซียงเสวี่ยอจากด้านหลัง ทั้งสองพ่อลูกเดินออกไปพร้อมกัน พี่หญิงเซียงเสวี่ยอไม่ต้องกังวลข้าจะไปดูพวกเขาเอง หลีจินเหยาอดไม่ได้แม้นางจะกล่าวเช่นนั้นแต่เห็นได้ชัดว่านางกำลังสนุกสนานที่จะได้รับชมเรื่องตื่นเต้น ก่อนที่ซูเซียงเสวี่ยอจะตอบกลับนางก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว สตรีผู้นี้จะเป็นอย่างไรหากในอนาคตนางต้องเป็นมารดา ซูเซียงเสวี่ยอส่ายศีรษะอย่างช่วยไม่ได้ก่อนจะเอื้อมมือคว้าไปซี่เซียงที่กำลังจะลอบย่องออกไปเช่นกัน ซี่เซียงอย่าได้คิดกระทำสิ่งใด ท่านแม่เซียงเสวี่ยอข้าอยากจะไปหาน้องชายและบิดาของข้า ไปซี่เซียงกุมมือซูเซียงเสวี่ยอพร้อมกล่าวคำอ้อนวอน ซูเซียงเสวี่ยอคิดไตร่ตรองสักครู่ก่อนตอบกลับ เช่นนั้นเจ้าไปกับข้าข้าไม่อยากให้เจ้าก่อเรื่องวุ่นวายให้กับน้องชายตนเอง จุลภาค ดูเหมือนว่าจะเป็นบรรพชนกระบี่ผู้หาญกล้ากำลังพาบุตรชายออกไปเดินเล่น ไปชิวหอรานเปรียบเสมือนกับวีรบุรุษผู้แข็งแกร่งกำลังย่างก้าวเข้าสู่สงคราม และไม่นานนักเขาก็มาถึงสถานที่ที่มีผู้คนในสำนักมากมายและยังดูมีชีวิตชีวา หลังจากสำนักเหอฮวนฟื้นคืนความรุ่งเรืองแล้ว การก่อสร้างอาคารยังไม่แตกต่างจากเมื่อก่อนนัก มันยังคงเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าเมืองหลวงในเก้ามหาทวีปสิบแผ่นดิน ตามตรอกและถนนเต็มไปด้วยโรงน้ำชาและร้านอาหาร ซึ่งสำนักเหอฮวนทำการค้าเหล่านี้ได้ยอดเยี่ยมที่สุด นี่คือใจกลางเมืองส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นศิษย์ของสำนักเหอฮวนทั้งสิ้น พวกเขาทั้งหมดเป็นสตรีสวมผ้าคลุมศีรษะไม่เปิดเผยใบหน้า ทว่ากลับเปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์ประหลาด เวลานี้ไปชิวหอรานบุรุษผมขาวเดินเข้ามาภายในเมือง ใบหน้าของเขาดึงดูดความสนใจของเหล่าศิษย์สตรีภายในสำนักเหอฮวนทันที แม้ว่าฝีปากของตาเฒ่าไปจะน่ารำคาญ แต่ภาพลักษณ์และท่าทางของเขาก็มากด้วยเสน่ห์ ทั้งยังเป็นเอกลักษณ์หาผู้ใดเปรียบ แววตาของศิษย์สตรีเปล่งประกายในขณะชื่นชมบุรุษรูปงามผู้นี้ พวกเขายังลอบคาดเดาว่าอาวุโสผู้นี้มาจากสำนักใด ศิษย์เหล่านี้เข้าร่วมสำนักเหอฮวนหลังจากผ่านพ้นภัยพิบัติ จึงไม่ทราบว่าบรรพชนกระบี่และอดีตจักรพรรดิแห่งโลกผู้ฝึกตนเป็นคู่รักกัน แต่หลังจากจับจ้องไปชิวหอรานสักครู่หนึ่ง สายตาของศิษย์เหล่านั้นกลับหยุดลงที่บุรุษอีกคน ใบหน้างดงามราวมงกุฎหอยกกำลังยืนจับมือกับไปชิวหอราน ทั้งสองใบหน้าคล้ายคลึงกันยิ่ง อีกทั้งยังมีมนต์เสน่ห์ประหลาดทะลักออกจากเด็กน้อยผู้นั้น ซูดศิษย์สตรีที่อ่อนแอไม่อาจควบคุมอารมณ์ได้ น้ำลายของนางไหลจนต้องยกมือเช็ดก่อนจะกล่าวคำ ข้าอยากจะเก็บเด็กคนนั้นไว้ในห้องใต้ดินส่วนตัวของข้านะ เขาหล่อเหลาเกินจะห้ามใจ เพื่อนฝูงของนางรอบข้างเหลือบมองท่าที ก่อนจะรีบหันมองตามทิศทางเด็กชายตัวน้อย ในไม่ช้าพวกนางทั้งหมดก็ถูกดึงดูดด้วยเสน่ห์ไร้ลักษณ์ก่อนจะเริ่มพึมพำกับตนเองอย่างละโมบ อาข้าก็อยากจะเลี้ยงเขาเช่นกัน น่ารักน่าชังยิ่งนัก หากจับเขานอนลงแล้วกดลงแรงๆเขาจะน่ารักเพียงใด อัญประกาศคู่จุลภาคอัญประกาศคู่ ความคิดไร้ยางอายทั้งหมดมาจากศิษย์สตรีของสำนักเหอฮวน ซึ่งรวมกับอาการหอบหายใจและหยดน้ำลายที่ไม่อาจควบคุม ท่านพ่อ ไปโม่เสวิยอโน้มตัวเข้าไปใกล้บิดาของตนด้วยความหวาดกลัว น้ำเสียงนั้นราวกับจะร้องไห้ก่อนจะกล่าวกระซิบแผ่วเบา ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ อืม ใบหน้าของไปชิวรานะมีสีหน้าเคร่งขรึม และเขาสัมผัสได้ถึงการจับจ้องที่เดือดพล่านเหล่านั้น เอาละบุตรชายข้าขึ้นนั่งบนไหล่บิดาดีกว่า เขาอุ้มไปโม่เสวิยอขึ้นนั่งบนบ่า จากนั้นจึงค่อยก้มศีรษะลงเล็กน้อยแสร้งทำเป็นไม่เห็นสายตาคนรอบข้าง ก่อนจะจากไป ศิษย์สตรีที่อยู่รอบข้างรู้สึกงุนงงกับเสน่ห์อันทรงพลังของไปโม่เสวิยอ ทั้งหมดต้องการปลดปล่อยพลังเหนือธรรมชาติเพื่อยึดเด็กชายผู้นี้ไปครอบครองเป็นของตน แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาไม่อาจต่อสู้กับร่างของไปชิวหอรานที่รวดเร็วได้ ไปชิวหอรานจากไปโดยไม่เหลียวมองกลับ เขาเดินออกจากเมืองไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ประหลาดใจกับท่าทางของผู้เป็นบิดา ไปโม่เสวิยอดไม่ได้ที่จะลอบหันมองด้านหลัง จากสายตาของเขาศิษย์สตรีกลุ่มหนึ่งของสำนักเหอฮวนมีน้ำลายฟูมปากจับจ้องเขาราวกับสัตว์ร้ายหิวโหย พวกนางไม่ต่างอะไรจากปีศาจที่หลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืด เผยเพียงดวงตาสีแดงฉานเท่านั้น ใบหน้าของไปโม่เสวิยอเผยความหวาดกลัว แต่เมื่อสิ่งนี้รวมกับมนต์เสน่ห์ตั้งแต่กำเนิดของเขา มันกลับกลายเป็นยาสวาทที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของสำนักเหอฮวน อย่าให้เขาหนีไป ในที่สุดศิษย์สตรีเหล่านั้นก็ไม่อาจระงับสัญชาตญาณปีศาจที่เดือดพล่านในใจได้ เสียงคำรามจึงดังลั่น พี่น้องเอ๋ย เด็กคนนี้ต้องเป็นของเราศิษย์ภายในสำนักเหอฮวนคำรามลั่น ภายใต้การถูกมนต์สะกดพวกเขาลืมวิธีการใช้พลังเหนือธรรมชาติของตนเอง จึงอาศัยเพียงความแข็งแกร่งทางกายภาพในการไล่ล่าไปชิวหอรานกับบุตรชายบนบ่า ท่านพ่อวิ่ง วิ่งเร็ว ไปโม่เสวิยอหันกลับมาพร้อมตะโกนเสียงดัง เมื่อได้ยินเช่นนี้ไปชิวหอรานเหลือบมองด้านหลังและเห็นว่าสตรีเหล่านั้นกลายเป็นสัตว์ป่าดุร้ายกำลังกระโจนเข้ามา บัดซบตัวอะไรเนี่ย เขาตื่นตระหนก ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ สตรีเหล่านั้นตะโกนอย่างต่อเนื่อง ส่วนขาก็ยังคงวิ่งต่อไป อย่าแม้แต่จะคิด ไปชิวหอรานโบกมือก่อนที่ร่างกายจะสว่างวาบกลายเป็นลำแสงพุ่งทะยานออกไปจนลับสายตาสตรีด้านหลัง จุลภาค ครึ่งวันต่อมาไปชิวหอรานและบุตรชายยืนอยู่ท่ามกลางป่ารกร้าง ทั้งสองมองหน้ากัน ทั้งบิดาและบุตรชายคิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหลังจากออกจากเมืองหลวงของสำนักเหอฮวน แต่กลับกลายเป็นว่าไปชิวหอรานและไปโม่เสวิยอประเมินพลังมนต์เสน่ห์ของซูเซียงเสวิยอต่ำเกินไป คนเหล่านั้นถูกกระตุ้นอย่างสุดจะบรรยาย ระหว่างทางไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ธรรมดาผู้ฝึกตนหญิงที่บริสุทธิ์ทั้งหมดล้วนแต่ถูกมนต์เสน่ห์ของไปโม่เสวิยอ แม้แต่สัตว์ร้ายตัวเมียยังเดือดพล่านเมื่อได้พบเจอเขา ทุกสิ่งวิ่งไล่ตามทั้งสองราวกับคนคลั่ง ท่านพ่อ ไปโม่เสวิยอก้มศีรษะพร้อมกล่าวเสียงต่ำ หรือข้าควรจะสวมใส่เสื้อผ้าเด็กผู้หญิง กล่าวสิ่งใดออกมา นั่นมันไร้ประโยชน์ ใบหน้าของไปชิวหอรานแข็งค้างด้วยความขุ่นเคือง ในเวลานี้เจ้าควรจะฝึกฝนทักษะการใช้ร่างกายและหลบหนีกับข้า การสวมใส่เสื้อผ้าสตรีนับว่าเป็นการยอมแพ้ เวทคัมทูโนเวล บทที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ บิดาและบุตรชาย เจ้า ไปชิวหอรานยังกล่าวไม่จบเวลานั้นก็มีเสียงราวกับสัตว์ร้ายคำรามกึกก้องดังมาจากด้านหลัง ทั้งบิดาและบุตรชายเหลือบมองด้านหลัง ก่อนจะพบร่างใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์หลายตนกำลังเหยียดตัวตรงจับจ้องมาทางนี้ ร่างนั้นหายใจหอบหนักอย่างเหน็ดเหนื่อย ท่านพ่อ ใบหน้าของไปโม่เสวิยอซีดเผือด อสูรหมูตัวเมีย ไปให้พ้น ด้วยการสะบัดแขนเสื้อของไปชิวหอราน จึงเกิดลมกรรโชกแรงพัดพาอสูรเหล่านั้นให้ห่างออกไป อสูรหมูตัวเมียกระเด็นกระดอนอย่างไร้ทิศทาง พวกมันปลิวไปไกลกว่าหลายลี้ก่อนจะถูกฉีกร่างกายออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เดิมทีไปชิวหอรานไม่ต้องการสังหารผู้ที่หลงเสน่ห์ของบุตรชายตนเอง แต่เพียงเพราะว่าอสูรเหล่านี้บ้าเลือด และพวกมันกินหนุ่มหล่อเป็นอาหาร พวกมันจึงไม่ควรรอดพ้น ด้วยเหตุผลนี้ไปชิวหอรานจึงไม่คิดหยุดมือ เขายกฝ่ามือขึ้นสูงก่อนจะตรึงพวกมันเอาไว้แล้วเริ่มผนึก ตูม ตราประทับทะยานลงมาจากท้องฟ้ากดทับร่างอสูรหมูตัวเมียตัวเดียวที่ยังมีชีวิต มันจมลงในดินกลายเป็นหลุมลึกทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับตราประทับรุนแรง โฮก โฮก เมื่อถูกกดทับด้วยน้ำหนักมหาศาล อสูรหมูตัวเมียยังคงดิ้นพล่านอย่างไม่เต็มใจ มันแกว่งขาไปมาพร้อมกับมองไปโม่เสวิยอ อีกทั้งต้องการคลานเข้าหาเขาอย่างสุดความสามารถ ดูเหมือนนะว่าข้าต้องจัดการบางอย่างกับพลังของเจ้าแล้ว เมื่อเห็นเช่นนี้ไปชิวหอรานถึงกับตกตะลึงในพลังเสน่ห์ของบุตรชาย อสูรหมูตัวเมียนี้ยังไม่ได้กลายร่างเป็นอสูรโดยสมบูรณ์ มือและเท้าของมันยังคงเป็นมนุษย์ เพียงแต่ลำตัวและศีรษะเป็นหมูป่า เห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนของมันยังไม่ถึงขอบเขตแกนทองคำสมบูรณ์ ไปชิวหอรานคิดว่ามันน่าจะอยู่ในขั้นแก่นเสมือน เมื่อเทียบกับขั้นก่อสร้างรากฐานเสมือนของเขาแล้ว เขาอยู่สูงกว่ามันสองขอบเขต แต่อสูรหมูตัวเมียตัวนี้เผชิญหน้ากับตราประทับของไปชิวหอรานถูกตรึงอยู่บนพื้น มันกลับสามารถเคลื่อนไหวได้และเห็นได้ชัดว่ามันมีพละกำลังมากกว่าขอบเขตฝึกฝน ร่างกายแข็งแกร่งแผงคอหนาและนัยน์ตาสีแดงเข้มมันถูกตรึงไว้บนพื้นอย่างน่าสมเพช แต่ก็ยังมีน้ำลายไหลออกจากมุมปาก ข้าไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าจะต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของบุตรชายมากกว่าบุตรสาว ไปชิวหอรานเงยหน้ามองขึ้นฟ้าพร้อมถอนหายใจอย่างอับจนปัญญา เขาลูบศีรษะของไปโม่เสวิยอพร้อมกล่าวจริงจัง ในเวลานี้แม้แต่เด็กชายก็ยังไม่ปลอดภัย โม่เสวิยอพ่อจะสั่งสอนวิธีป้องกันตัวให้เจ้านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เอาละเวลานี้มีอสูรหมูตัวเมียต้องการความเป็นชายของเจ้า มันอ่อนแอมากเมื่อเทียบกับเจ้า เวลานี้มันอยู่ในขั้นแกนเสมือนเท่านั้น ซึ่งเป็นเพียงช่วงเริ่มต้นของขอบเขตแกนทองคำ มันด้อยกว่าเจ้ามากเช่นนั้นเป็นเจ้าที่ต้องสังหารมัน ข้าต้องสังหารมัน ไปโม่เสวิยอมองอสูรหมูตัวเมียตรงหน้าพร้อมกับตื่นตระหนกเล็กน้อย เขาเกิดจากร่างอสูรของซูเซียงเสวิยอและไปชิวหอราน สายเลือดอสูรในร่างกายของเขาบริสุทธิ์ยิ่งกว่าเลือดมนุษย์ ดังนั้นสำหรับเขาแล้วการสังหารอสูรจึงไม่ต่างอะไรกับการสังหารมนุษย์มากนัก ในช่วงที่ไปชิวหอรานไม่อยู่ซูเซียงเสวิยอทนุถนอมลูกชายเป็นอย่างดี เช่นนี้จึงทำให้เขาอ่อนแอก่อนหน้านี้เมื่อไปซี่เซียงอายุไม่กี่ขวบ นางสามารถผนึกอสูรและภูตผีลงในแผ่นกระดาษด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ แต่ไปโม่เสวิยอยังไม่เคยลงมือกับผู้ใดเลย ใช่ เจ้าต้องสังหารมัน นี่คือขั้นแรกขององค์การป้องกันตัว ไปชิวหอรานพยักหน้าเวลานี้เขาต้องการแก้ไขความขี้ขลาดของบุตรชายผู้นี้ให้หมดสิ้น ดูท่าทางของนางหมูตัวเมียนี้เสียสิ หากเจ้าตกอยู่ในเงื้อมมือของมัน เจ้าตายแน่นอน และพ่อไม่ต้องการให้ในอนาคตเจ้ามาคร่ำครวญว่าเจ้าเผลอร่วมกับสัตว์ร้าย ไปโม่เสวิยอไม่เข้าใจสิ่งที่บิดาของตนกล่าว บางทีอาจเป็นเพราะอีกฝ่ายคือบุตรชาย ไปชิวหอรานจึงตัดบางช่วงออก แต่สัญชาตญาณของเขาบอกว่าคำกล่าวของบิดาที่ถูกตัดออกไปย่อมไม่ใช่สิ่งที่ดี เอาล่ะข้าจะปล่อยมัน ไปชิวหอรานไม่เปิดโอกาสให้บุตรชายได้ไตร่ตรองหรือมีโอกาสลังเล เขาเพียงกล่าวคำเบา ฟังพ่อข้ามันซะ ท่านพ่อเดี๋ยว ไปโม่เสวิยอก้าวเข้าหาไปชิวหอราน แต่สิ่งกีดขวางเจือจางปรากฏขึ้นตรงหน้า เด็กชายตัวน้อยล้มลงราวกับเพิ่งวิ่งชนคันฉ่อง บั้นท้ายของเขากระแทกพื้นรุนแรง เขาถูบั้นท้ายก่อนจะลุกขึ้นมาจากนั้นจึงตระหนักได้ว่าผู้เป็นบิดาปิดกั้นพลังของตนแล้ว และตนไม่มีความสามารถเช่นไปซี่เซียงที่จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ดังใจ เช่นนี้จึงทำได้เพียงจับจ้องผู้เป็นบิดาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า หยุดจ้องมองพ่อได้แล้ว ไปชิวหอรานยกยิ้มก่อนจะชี้ไปด้านหลัง อสูรหมูตัวเมียตัวนั้นกำลังจะเคลื่อนไหว ทำไมจึงไม่รีบจัดการมัน ไปโม่เสวิยอตื่นตระหนกเมื่อได้ยินเช่นนั้น เขาหันศีรษะกลับและเห็นชัดว่าตราผนึกอสูรหมูตัวเมียหายไปแล้ว สัตว์ประหลาดคลานขึ้นมาจากหลุมพร้อมกับร่างกายที่เคลือบด้วยฝุ่นผง มันพุ่งทะยานเข้าหาเขาพร้อมน้ำลายฟูมปาก อาไปโม่เสวิยอย่อตัวลงโดยไม่รู้ตัวเพื่อหลบเลี่ยงการถูกอสูรหมูตัวเมียกระโจนใส่ ความจริงแล้วหากเขาถูกอสูรหมูตัวเมียตัวนี้กอดรัด เขาก็จะไม่เป็นไรเพราะอย่างไรแล้ว ไปโม่เสวิยอนับว่าเป็นอัจฉริยะนับตั้งแต่อายุยังน้อย ความแข็งแกร่งของเขามากกว่าหมูป่าตัวนี้ แต่เมื่อเห็นน้ำลายฟูมปากและท่าทีบ้าคลั่งของหมูป่าลิ้นดำที่น่าขยะแขยง ไปโม่เสวิยอจึงไม่ต้องการที่จะถูกมันกอดรัดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม อสูรหมูตัวเมียวิ่งเข้ามาอย่างคลุ้มคลั่ง สุดท้ายมันพุ่งชนกับปราการของไปชิวหอรานจนสั่นสะเทือนรุนแรง ดูเหมือนนะว่ามนต์เสน่ห์จะไม่เลือนรางเลยสักนิด ความเป็นจริงแล้วปราการนี้แข็งแกร่งมาก แม้แต่เซียนยังไม่อาจทำลายได้แต่เวลานี้ความลุ่มหลงของหมูป่ามีมากเกินไป สิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของมันจึงเป็นเพียงทำทุกวิถีทางเพื่อนำร่างไปโม่เสวิยอกลับไปแล้วระบำเพลงรัก อาจเป็นเพราะความสามารถในการต่อต้านภูตผีและสัตว์ร้ายตั้งแต่กำเนิดต่ำต้อยของเขาจึงทำให้เขาเป็นเช่นนี้ อสูรหมูตัวเมียขอบเขตต่ำกว่าเขามาก แต่ไปโม่เสวิยอยังไม่กล้าต่อสู้ เวลานี้อสูรหมูตัวเมียกำลังวิ่งไล่เขาเป็นวงกลม ไปชิวหอรานยืนมองอย่างนั้นพร้อมขมวดคิ้วแน่น เป็นอะไรไป โม่เสวิยอต่อสู้เดี๋ยวนี้ ไปชิวหอรานตะโกนเสียงดัง แค่สัตว์ร้ายตัวเดียวหากเจ้าใช้กำปั้นทุบหน้ามันเท่านั้นก็จบเรื่องแล้วแต่หากเจ้าคิดจะวิ่งหนีเช่นนี้ต่อไป อย่าได้บอกกล่าวกับผู้อื่นว่าเป็นบุตรชายของไปชิวหอราน มิฉะนั้นเจ้าจะทำให้บิดาของเจ้าขายหน้า เพราะไปโม่เสวิยอได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อถูกไปชิวหอรานตำหนิรุนแรง เขาเจ็บปวดจนร้องไห้ออกมาแล้วกล่าวว่า ท่านพ่อข้าไม่กล้าสัมผัสมัน มีหลายวิธีที่สามารถสังหารมันได้โดยไม่ต้องสัมผัส ไปชิวหอรานกล่าวอย่างเคร่งขรึมปราณกระบี่คาถาพลังฝ่ามือกำปั้นขาค่ายอาคมหรือแม้แต่ความสามารถโดยกำเนิดของเจ้าล่องเมคาห่มพิรุณเหตุใดเจ้าจึงไม่สามารถเรียกใช้สิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดนี้เจ้าไม่ต้องสัมผัสร่างกายมันด้วยซ้ำโมเสวิยอนี่เป็นเพียงแค่อสูรหมูตัวเมียต่ำต้อยใช้สมองของเจ้าเผชิญหน้ากับมันเจ้าเป็นเด็กผู้ชายต้องมีความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามสิ่งนี้ บทที่ห้าร้อยหกสิบห้าขอบเขตใหม่ไปโมเสวิยอถูกอสูรหมูตัวเมียไล่ล่าอยู่นานภายใต้การดูแลของไปชิวหอรานในที่สุดเมื่ออสูรตัวนั้นบีบบังคับจนเขาหมดเรี่ยวแรงและไร้ซึ่งหนทางหลบหนีเด็กชายก็ระเบิดพลังออกโดยไม่รู้ตัวล่องเมคาห่มพิรุณควบแน่นไอน้ำจนกลายเป็นน้ำแข็งก่อนจะเจาะศีรษะอสูรหมูตัวเมียจนมันสิ้นลมหายใจในทันที โอยเมื่อมองไปโมเสวิยอที่แทบจะยืนไม่อยู่เวลานี้เขาใช้มือค้ำกับบิดาเอาไว้แล้วหอบอย่างเหนื่อยอ่อนไปชิวหอรานส่ายศีรษะอย่างช่วยไม่ได้ คงต้องใช้เวลาอีกยาวนานท่านพ่อข้าทำได้หลังจากหอบหายใจหนักไปโมเสวิยอก็เงยหน้าขึ้นมองไปชิวหอรานเพื่อรอรับคำชม เจ้าใช้เวลานานมากในการสังหารอสูรหมูตัวเมียที่มีขอบเขตต่ำกว่าอีกทั้งพลังการต่อสู้ของมันก็ต่ำกว่าเจ้ามากไม่สมควรได้คำชม ไปชิวหอรานกล่าวอย่างเย็นชาไปโมเสวิยอก้มศีรษะด้วยความหดหู่ใจเมื่อเห็นท่าทางของเขาเช่นนี้บรรพชนกระบี่พลันไตร่ตรองก่อนจะกล่าวเสริมว่า อย่างไรก็ตามเจ้าก็ยังลงมือทำจนในที่สุดสามารถสังหารมันได้อ่าในช่วงนี้เจ้าควรจะอยู่ใกล้ข้าตลอด ไปชิวหอรานลูบศีรษะบุตรชายพร้อมกับมองไปทางด้านข้าง ไม่เป็นไรใช่ไหมเซียงเสวิยอพื้นที่ด้านข้างบิดเบี้ยวรอยแตกปรากฏขึ้นกลางอากาศก่อเป็นรูปสามมิติยื่นออกมาจากห้วงแห่งความว่างเปล่า ไปสอวี่เซียงจุงซูเซียงเสวิยอในมือซ้ายและหลีจิงเหยาในมือขวาเดินออกจากมิติอวกาศนี้และหยุดยืนตรงหน้าไปชิวหอรานกับไปโมเสวิยอ ซูเซียงเสวิยอปล่อยมือไปซี่เซียงและตรงมาหาบุตรชายของตนก่อนจะคุกเข่าลงใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดสิ่งต่างๆบนใบหน้าของเขาอย่างเบามือ ท่านเป็นบิดาแน่นอนว่าย่อมให้เขาติดตามท่านได้ซูเซียงเสวิยอยิ้มอย่างอ่อนโยนให้กับบุตรชายและสามี ข้าไม่อาจสั่งสอนเขาได้แต่ท่านสั่งสอนเขาได้ดีไม่ต้องกล่าวถึงการเป็นเด็กชายอย่างน้อยโมเสวิยอก็ต้องเป็นเด็กที่เข้มแข็งกว่านี้และนี่คือหน้าที่ของบิดาเช่นท่านชิวหอราน ไม่ต้องกังวลไปชิวหอรานกล่าวพร้อมยืดอกแม้ว่าศิษย์สตรีที่ข้าสั่งสอนจะไร้ประโยชน์ไปหน่อยแต่บุรุษที่ข้าสั่งสอนล้วนแต่เป็นมังกรร้ายในหมู่มวลมนุษย์ สิ่งที่เขากล่าวล้วนแต่เป็นความจริงนับตั้งแต่ยุคแห่งเทพเจ้าไปลี่ทุกคนที่เขาสั่งสอนล้วนแต่ยอดเยี่ยมไปลี่ขึ้นครองบัลลังก์จักรพรรดิเซียนชิงหมิงจือก็ยังเป็นเซียนขึ้นสู่สวรรค์ภายใต้ชื่อของเจ้าสำนักกระบี่ชิงหมิงคนแรกเวลานี้ขอบเขตการฝึกฝนของแต่ละคนล้วนน่าประทับใจนัก แม้แต่ที่ไม่มีผู้ใดชื่นชอบฝีปากของเจยออวินจือแต่อย่างน้อยเขาก็ยังครองตำแหน่งผู้นำพันธมิตรผู้ฝึกตน เช่นนั้นข้าจะพาเด็กคนนี้ออกไปเที่ยวเล่นด้วยกันในช่วงนี้ ไปชิวหอรานกอดซูเซียงเสวิยอและหลีจินเหยาตามลำดับจากนั้นจึงคุกเข่าลงต่อหน้าบุตรสาวแล้วกล่าวเคร่งขรึม ซี่เซียงเจ้าจะต้องเชื่อฟังมารดาในเวลาที่ข้าไม่อยู่อย่าสร้างปัญหาและหากเกิดปัญหาขึ้นจงรีบบอกกล่าวมารดาโดยเร็วทั้งแม่เซียงเสวิยอและแม่จินเหยาหรือหากพวกเขาไม่อยู่รอจนรั่วเวยกลับมาแล้วบอกกล่าวกับนาง ออืมไปซี่เซียงไม่เต็มใจเล็กน้อยที่จะปล่อยให้น้องชายจากไปแต่สุดท้ายนางก็พยักหน้ารับ จุลภาคหลังจากกล่าวอำลาครอบครัวแล้วไปชิวหอรานออกเดินทางสู่ห้วงแห่งความว่างเปล่ากับไปโมเสวิยอ สองพ่อลูกขี่หุ่นกลเซียนยักษ์ไปตามสายธารแห่งความว่างเปล่าเริ่มจากเก้ามหาทวีปสิบแผ่นดินล่องลอยจากต้นสู่ปลายสายธาร ในช่วงเวลานี้ไปชิวหอรานพยายามสั่งสอนไปโม่เสวิยออย่างพิถีพิถันและพาเขาเยี่ยมชมโลกต่างๆแม้ฐานการฝึกฝนของไปโม่เสวิยอจะไม่ได้เติบโตอย่างรวดเร็วแต่กลอุบายต่างๆรวมถึงพลังเหนือธรรมชาติและทักษะการหลบหนีก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างไรก็ตามเวลานี้เขาได้รับการสั่งสอนมากมายจากไปชิวหอรานขอบเขตการฝึกฝนและพลังทางกายภาพแข็งแกร่งขึ้นมากอีกทั้งจิตใจและความกล้าหาญของเขาก็มากขึ้นด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าในระหว่างกระบวนการนี้เสน่ห์ของไปโม่เสวิยอก็ยิ่งสร้างความประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งมีชีวิตมากมายในโลกวัตถุแม้ว่าพวกมันจะไม่มีเพศที่ชัดเจนแต่พวกมันก็เผยท่าทีประทับใจต่อเด็กหนุ่มท้ายที่สุดแล้วสำหรับเขาและมารดาของตนมนต์เสน่ห์เช่นนี้คืออาวุธร้ายแรงที่สุด แม้ไปโม่เสวิยอจะเกลียดความสามารถนี้ของตนมากแต่ไปชิวหอรานก็สั่งสอนเขาว่ามันไม่มีความแตกต่างระหว่างความสามารถที่ดีและเลวทุกสิ่งล้วนแต่มีประโยชน์หากใช้ถูกต้องและสอนเขาให้ควบคุมมันและใช้พรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิดนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด ในขณะที่สั่งสอนไปโม่เสวิยอไปชิวหอรานเองก็มีสมาธิกับการศึกษาและเข้าใจโลกแห่งความว่างเปล่านี้และเขานึกถึงขอบเขตซากปรักหักพังหวนคืนอยู่ตลอดเวลา ตามขอบเขตการฝึกฝนที่ไปชิวหอรานสร้างขึ้นมันคือแนวคิดการสร้างโลกใบเล็กในร่างกายขอบเขตการต่อไปที่เขาคิดจะอ้างถึงคือสายธารแห่งความว่างเปล่าที่เพิ่งเรียนรู้เมื่อครั้งออกจากขอบเขตแห่งการฝึกตนและเข้าสู่แดนเซียน สายธารแห่งความว่างเปล่ามากด้วยพลังไร้สิ้นสุดมันไหลผ่านห้วงแห่งความว่างเปล่าขนาดใหญ่และผ่านโลกทุกใบและมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะใช้เป็นสิ่งอ้างอิงถึงขอบเขตถัดไปหลังจากซากปรักหักพังหวนคืน อย่างไรก็ตามไปชิวหอรานยังคงพบเจอปัญหาระหว่างการก้าวข้าม ความคิดเดิมของเขาคือการบีบอัดโลกที่ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ภายในร่างกายเมื่อเข้าสู่ขอบเขตซากปรักหักพังมันไม่ต่างจากการบีบอัดเม็ดยาทองคำแล้วค่อยๆสร้างสายธารแห่งความว่างเปล่ากระจ่างใสภายในคฤหาสน์สีม่วงของผู้ฝึกตน อย่างไรก็ตามหลังจากพบเจออุปสรรคแล้วไปชิวหอรานสัมผัสได้ว่าจุดจือฝูของผู้ฝึกตนธรรมดาไม่อาจรองรับพลังงานดังกล่าวได้ ความเป็นจริงแล้วในยุคเริ่มต้นขององค์การฝึกตนก่อนหน้านี้มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ฝึกตนจะสร้างโลกใบอื่นในคฤหาสน์สีม่วงเฉกเช่นจักรพรรดิเซียนได้เพราะขอบเขตของผู้ฝึกตนถูกออกแบบให้เป็นวงจรสังสารวัฏเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกัน เมื่อผู้ฝึกตนก้าวเข้าสู่โลกแห่งการฝึกตนและสามารถควบแน่นปราณที่แท้จริงในร่างกายได้พลังเหล่านี้จะขยายร่างกายของผู้ฝึกตนและจุดจือฝูงอย่างต่อเนื่องผู้ฝึกตนจึงจำเป็นต้องฝึกฝนเพื่อเสริมสร้างพลังปราณที่แท้จริงในร่างกายและทำให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเช่นนี้มันจะทำให้ร่างกายและจุดจือฝูสามารถอดทนต่อผลกระทบการบีบอัดพลังปราณที่แท้จริงได้ ความก้าวหน้าขั้นต่อไปก็เช่นกันพลังปราณแก่นแท้นำมาซึ่งความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่กว่าพลังปราณที่แท้จริงดังนั้นผู้ฝึกตนจะต้องควบแน่นแก่นแท้ทองคำและจิตวิญญาณใหม่ดำเนินการไปทีละขั้นและสร้างโลกที่สมบูรณ์ภายในร่างกาย แต่ช่วงของพลังจากโลกใบเดียวมายังสายธารแห่งความว่างเปล่านั้นยิ่งใหญ่เกินไปและไม่มีการกล่าวถึงความเหมาะสมระหว่างขอบเขตนั้นกับสายธารแห่งความว่างเปล่าเช่นมหาเทพหุ่นกลวิถีสวรรค์และปราการจิตสำนึกของอารยธรรมที่สาบสูญทั้งหมดนี้เป็นการสร้างพลังจากรูปแบบชีวิตที่พิเศษออกไปและไม่ถือว่าเป็นผลผลิตในความว่างเปล่าพวกมันเพียงถูกใช้เป็นข้อมูลในการกล่าวถึงและสร้างเสริมความเข้าใจให้กับผู้ฝึกตนเท่านั้น ดังนั้นไปชิวหอรานจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดลำดับรองลงมาและออกแบบสายธารแห่งความว่างเปล่าให้เป็นสายธารแห่งพลังงานของพลังปราณแก่นแท้สายธารสายนี้จะไหลออกจากจุดสูงสุดที่ถูกควบแน่นโดยขอบเขตซากปรักหักพังหวนคืนและหลอมรวมกันที่ด้านบนสุดของขอบเขตจักรพรรดิเซียนก่อตัวเป็นพลังงานต้นกำเนิดเชื่อมต่อสวรรค์และโลกในจุดจือฝูเข้าด้วยกัน สายธารสายนี้เป็นทั้งสายธารแห่งความว่างเปล่าและแม่น้ำสลายวิญญาณ ในที่สุดจะกลายเป็นเส้นทางหลักของคฤหาสน์สีม่วงในร่างกาย หลังจากที่ผู้ฝึกตนฝึกฝนจนเข้าสู่ขอบเขตนี้ แม่น้ำสลายวิญญาณก็ยังคงเติบโตและเมื่อร่างกายของผู้ฝึกตนแข็งแกร่งเพียงพอ พวกเขาจะสามารถลองควบแน่นโลกภายในให้เกิดเป็นผนึกพลังงานบริสุทธิ์กว่าเม็ดยาทองคำ จากนั้นผู้ฝึกตนที่สามารถตกผลึกพลังงานครั้งแรกได้ พวกเขาจะสามารถทดลองครั้งที่สองและสามจนในที่สุดก็จะกลายเป็นกลุ่มโลกสุกสกาวอยู่ภายในร่างกาย และแม่น้ำสายนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นสายธารแห่งความว่างเปล่าในที่สุด